สวัสดีครับ ถนน พรถหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ บ้านแม่คำมีตำหนักธรรม ถึงบ้าน น้ำรัด อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ เป็นหนึ่งใน สี่สิบแปด สายทาง ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ได้ห้ามทายโอน จาก กรมทางหลวงชนบท ตามแผนการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นถนนที่ สามารถเดินทางไปอำเภอสอง และอำเภอเมืองแพร่ได้แห่งหนึ่งเส้นทาง ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นเส้นทางขนส่งผลผลิตทางการเกษตรเข้าสู่ท้องตลาด และใจสัญจรในชีวิตประจำวัน การจราจรปัจจุบันมีความคับคั่งเนื่องจาก เป็นทางเชื่อมอำเภอหนองม่วงไข่ สู่ตัวจังหวัด แพร่ ปัจจุบันสภาพถนนชำรุดทรุดโทรม จากการใช้งานมาเป็นเวลาเมิน จึงมีความจำเป็นในการปรับปรุงถนน เพื่อให้ได้มาตรฐาน ประชาชนสามารถแจ้งเส้นทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยตามนโยบายของรัฐบาล แต่เนื่องจากงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มีจำกัด จึงขอรับการสนับสนุนงบประมาณจาก สำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรี
อ่า
แต่แม่ยายนั่นเอารถที่เนี่ยคนหาย
แต่มันตกห้อง
สวยพยายามก็ได้ปีใจ
มึงบ่ได้ดึง มึงเป็นสั่ง มึงบ่ได้สั่งเถอะ มึงสั่งเฮียนมา กูนี่ปวดหัวแล้วนี่ มันสูง มันสูงติ๊กติ๊กแล้วก็ดูสภาพที่ของมันเป็นตอนน่ะเป็นตัก เจ้าบ้านเอาหัวโคกต่อไปหลายคนละ เอออันนี้แก้ไข